ถ้าตั๋วโดนแดดอะ ตั๋วจะฮ้อน แต่ถ้าตั๋วโดนเปิ้นอ้อนอะ ตั๋วจะฮักนะ
วันนี้ลูกค้า วี ไอ พี ขอบคุณพี่เจี๊ยบพี่พิมพ์นะคะ อุดหนุน
นี่
สำหรับบิวบาร์
เขาอุตส่าห์มีเครื่องพิเศษเพื่อชาเราก็ต้องเนาะ
อันไหนเหมาะกับพี่บีคะ อันไหนเหมาะกับพี่บีคะ
จอห์นนี่จูเนียร์มีบุกไม่อ้วน
นี่คืออะไรคะ
อันนี้คือทองมณีค่ะ
นี
เป็นชาไทยผสมขนมผิง
่
ชื่อเนาะชื่อน่ารักเนาะ
ขอบคุณค่ะ
อันไหนอันไหนเหมาะกับพี่บี
โอ้ยวันนี้ได้กินชาขวดบิวบาร์ที่กอง คือแบบว่าชื่นใจแน่ๆ เอามาสิครับยู ให้เด็กซน ให้เด็กซน
ด้วยคุณเลย
สบายไหมครับ คุณผู้ชาย
กูซีเรียสอยู่แล้ว ก็ถ้ามึงใส่อยู่อ่ะ
คุณผู้ชายสบายไหมครับ
มึงก็ลุกขึ้นให้กูดูหน่อย
หลับเลย
ลุกแล้วก็หมุนตัวรอบ
โอเคครับเจ้านาย ไม่แย่งรีโมทก็ได้ครับ ไม่แย่งแล้ว โอเค โอ้